โอ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย อ้าว เด็กๆ เด็กๆ ทั้งสองคน เป็นไงบ้าง อ่าหนูงงมากเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเรามานอนอยู่ตรงนี้ล่ะคะพี่ฟ้า เน่ เดี๋ยวนะจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยเหรอเมื่อเย็น นี่ หนู น้อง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 ไอ้น้องชายเป็นไงบ้าง อ้าวยังหลับอยู่แฮะ ทำไงดีล่ะเนี่ยอ่าเป็นอะไรไหมจ๊ะ หนูรู้สึกว่าเจ็บๆนิดหน่อยนะคะเจ็บแขนเจ็บหลังนิดหน่อยอ่าอาจจะเป็นเพราะเรานอนบนพื้นหญ้าก็ได้นะ เออรู้สึกว่าไม่ควรบอกเรื่องเมื่อวานยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเรานอนอยู่กันตรงนี้จนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ยไม่มีใครมาดูเราเลยอย่างนั้นเหรอ อ่ะเอาเป็นว่ายังไงตอนนี้เราก็ลุกขึ้นก่อนแล้วกันนะ อ่าได้เลยค่ะ อ่ะเป็นไงลุกไหวไหม นั่นช่วยดึงหนูขึ้นไปหน่อยได้ไหม โอเคโอเค อ่าโอเคไหม ว้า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 อ้าว ลุกลุกขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย อ่าเหมือนผมจะฝันอะไรแปลกๆเลยครับ รู้สึกน่ากลัวมากเลยครับ อ่าก็น่ากลัวอยู่เหรอนะเมื่อวาน สรุปมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะพี่ฟ้า เอาเป็นว่า เราเกิดการเอ่อเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะเลยทำให้พวกเราเนี่ยหมดสติอยู่ตรงนี้พี่ก็พอจะจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ อ่าแต่จำได้ว่า พวกเราเนี่ยจะชวนพี่ไป ไปไปที่บ้านหลังหนึ่งใช่ไหม อ่าใช่ค่ะ เจ้าหมอนานพูดไว้แบบนั้นนี่นา โอ้โอ้ใช่แล้วครับผมเนี่ยจะพาไปดูบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลนะครับ อ่าโอเคงั้นเราจะยังไปกันอยู่ไหม พี่ว่าตอนนี้พี่คงไปเรียนไม่ทันแล้วล่ะ เนี่ยไหนๆก็ไหนๆละไปดูเลยไหมล่ะยังไงพวกหนูเนี่ยก็คงจะไม่ได้ไปเรียนกันใช่ไหม อ่าใช่แล้วค่ะวันนี้พวกเราหยุดน่ะ ใช่แล้วครับผมก็หยุด อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมจริงๆใช่ไหมผมรู้สึกกลัวๆยังไงก็ไม่รู้ อ่า ฉันว่าฉันน่าจะเป็นคนที่ต้องกลัวมากกว่านะแต่เอา ไม่มีอะไรแล้วจ้ะ ทุกอย่างปกติดี อ่าเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูบ้านหลังที่ว่ากันดีไหม ได้เลยครับ โอเค ล่ะปาเราไปกันเลยดีกว่าปาปะ จะไปยังไงอย่างนั้นเหรอครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะกลับไปเปลี่ยนชุดที่บ้านนะแล้วก็ขึ้นรถของพี่ไปแล้วกันนะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ มาตามมาเลยยูตะ จักรยานพี่เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ อ่ะอย่างนั้นเหรอคะ ใช่จ้า อย่างนั้นแหละ มามามาบ้านบ้านพี่อยู่ทางนี้ พวกเธอหิวกันหรือเปล่า ที่บ้านพี่อ่าพอจะมีขนมอยู่บ้างตอนที่พี่เปลี่ยนชุดเนี่ยก็เข้าไปหยิบได้นะ ได้เลยค่ะ มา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 ทางนี้เร็ว มาเร็วมาเร็วเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ อันนี้เดี๋ยวพวกเธอนั่งรอกันอยู่ในนี้ก่อน อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ มาแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวนั่งรอกันอยู่ในนี้ก่อนนะ โอเค ได้เลยค่ะ ต้องรีบเปลี่ยนชุดซะแล้วสิ อาจจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นก็ได้นะ โอเค เรียบร้อย กระเป๋าพร้อม ไปเลยดีกว่า เด็กๆ น้องๆ เสร็จแล้วจ้า อ๋อเสร็จแล้วล่ะคะ นานจังเลยนะ นิดหน่อยนะ เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็ต้องแบบว่าตั้งใจแต่งหน้าแต่งตัวนิดนึง เอาละครับ เราไปกันได้หรือยังครับ อ่าไปกันได้แล้วแหละปะปะ อ่าปะไปด้วยกันนะมิโอนะ แล้วก็ยูตะด้วยปะ เอามาเร็วมาเร็ว มาแล้วค่ะ มาขึ้นรถพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่เป็นคนขับเอง อยู่ตรงโรงเรียนอนุบาลใช่ไหม ใช่แล้วครับ เยี่ยมเลย โรงเรียนอนุบาลไปทางนี้หรือเปล่านะ ไม่ได้ไปมาพักหนึ่งแล้วอ่ะ พี่บอกว่าพี่เคยเป็น คุณครูพิเศษที่โรงเรียนอนุบาลอย่างนั้นเหรอครับ ใช่จ้า โอ้โอ้โอ้โทษทีโทษที พี่เคยไปเป็นครูพิเศษอยู่วันหนึ่งอะนะ ทุกคนน่ารักมากเลยแหละที่นั่น ดีจังเลยนะครับ ใช่แล้ว เอ่อ เดี๋ยวนะพี่ไม่ค่อยแน่ใจทางเท่าไหร่ โอ้ดูเหมือนว่าเราจะมาผิดทางแฮะ กลับรถก่อนนะ ผมว่าน่าจะต้องเลี้ยวข้างหน้านี้นะครับ อ่าเลี้ยวขวาใช่ปะ อ่า นี่ไง นี่ไง ทางขึ้น ทางขึ้น อ่า อุ้ย นี่หรือเปล่า ใช่ที่นี่หรือเปล่า ใช่แล้วครับ บ้านหลังนี้แหละ ผมว่ามันน่าสงสัยมากเลยแหละครับ งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่เอารถจอดตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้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  โอ้ อึ๊บ เรียบร้อย อ่ะลงมาเร็วลงมาเร็ว เอาละนะทุกคน ถือจะเป็นบ้านที่น่าสงสัย อ่าแต่อาจจะไม่ใช่แค่สงสัยอย่างเดียวก็ได้ทุกคนต้องระวังตัวรู้ไหมคะ ทราบแล้วค่ะ โอเคเลยครับพี่ฟ้า เยี่ยมไปเลย ทางนี้คืออะไรอ่ะ ดูเหมือนจะเป็นโรงรถนะ เราดูรอบๆบ้านกันก่อนดีกว่าเผื่อมีอะไรโอ้นั่นคุณพี่ที่ชอบเดินเล่นออกกำลังกายนี่นะ คุณพี่สวัสดีค่ะ เอ๊ะคุณพี่ไม่ได้ยินเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ หนูก็ไม่รู้ค่ะ โอเคโอเค รอบๆบ้านดูไม่มีอะไรน่าสงสัยเท่าไหร่นะแต่ว่ารถก็เป็นบ้านที่ดูน่าสงสัยจริงๆอะนะ ผมรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้ครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรายังไม่ทันทำอะไรเลยอ้าวมานี่เร็วไปไหนมานั่นน่ะ อ่านิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ อ่าทุกคน เรามาเริ่มพิสูจน์ความจริงกันดีกว่ารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยไหม นิดหน่อยเลยล่ะค่ะแหมน่าตื่นเต้นจังเลยนะคะ นั่นสิครับ อ่ะเยี่ยมเลยเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอ้โอ้จุด โอ้ โอ้ยอ่าเอออยู่ๆเจ้านี่ก็หล่นลงมาเอ้า เฮ้ยนี่ดูเหมือนว่า น้องเด็กผู้หญิงจะหายไปหรือเปล่าเหรอยูตะ นั่นสิครับหายไปไหนอะ แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ ทำยังไงดี นั่นสิ ดูเหมือนว่าจะออกไปอีกทีนึงต้องใส่ password ใส่โค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยอะทำยังไงดีอะ นั่นสิครับดูเหมือนเราจะแยกกันแล้วแหละ เฮ้ย เรามาเดินจับมือกันเถอะนะจะได้ไม่หายกันไง โอเคครับ โอเค เราเราลองไปดูกันหน่อยไหมตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรบ้างอะ นี่คิดว่าน่าจะเป็นห้อง ห้องรับแขกเฉยๆแล้วมั้งเนี่ย ในตู้ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ผมว่าในตู้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ที่รู้ตอนนี้เราออกไปไม่ได้แล้วล่ะนะดูเหมือนว่าประตูมันจะไม่ยอมเปิดอะ เฮ้ยอะไรอะเห็นตรงนั้นไหม นั่นมันเลือดหรือเปล่านะยูตา นั่นน่ะเห็นไหมนั่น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 ไง เออ I see you อ้า นั่นมันตัวอะไรเนี่ย